อ่าขนมปังที่เอ่อที่ที่เหลือไง แล้วทีเนี้ยเราจะทำมื้อเช้าไปให้เธอ เดี๋ยวใส่ไข่ตรงกลางไปเลย
แล้วอะไรบ้างอะทำไงเดี๋ยวเขาช่วย
โหยง่ายมาก ขอไข่แค่ใบหนึ่ง
ไข่หนึ่งใบ
ใช่แล้วจ้า
ไข่อยู่ไหนอะ ต้องปรุงอะไรไหม
ก็จริงๆมันตามใจนะ
เฮ้ย
บางคนเขาก็ใส่เกลือ
ได้นะเนี่ยได้นะเนี่ยมองเห็นไหมมองเห็นไหม
หรือแบบ ดูสวยดูสวย
มองเห็นไหมมองไม่เห็นนะเราไม่ได้
เธอค่อย
นี่นะก็ไม่ดู
<laughs> โชว์อีกแล้ว
นี่
เอ้ยมันเริ่มขาวข้างล่างแล้วเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวให้มันขาวกว่านี้อีกนิดนะเธอ มันจะออกมาเป็นรูปลักษณะที่สวยๆ อย่างเขาไม่น่าอย่าอย่าอย่ากลับแรงนะ เลยนะ
เราจะใส่อะไรดีใส่กระใส่กระเทียมแล้วกันเขาจะกินกระเทียม
ซอสไหมเธอ อ่าเธออยากใส่กระเทียมก็ใส่
กระเทียมเขามีกระเทียม โรยกระเทียมไปหน่อยหอมๆนะคร
เกลือหน่อยไหัม
บ นี่ครับเสร็จแล้ว โอ้ยร้อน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 ชึบ ไม่แน่ ไหนเธอแยกให้ดูหน่อยซิเป็นยังไงบ้างเขาอยากกินแล้ว
อึ๊บ จะเยอะไหมนะ
เฮ้ยเยิ้มเยิ้มเยิ้มอือหืออือหืออือ
อึ๊ บ เป็นไงล่ะลาวาไหมลาวาไหมนี่
อือหือ มาแล้วมาแล้ว
สุดจัด
ไหนขอชิมหน่อยขอชิมหน่อยจุ่มไข่เยิ้มให้เขาด้วย
สุดจัด สุดจัดประหลัดบอก
จุ่มไข่เยิ้มให้เขาหน่อย
อ้ำอ้ำอ้ำ
อือหือ
เป็นไงฝีมือตัวเอง
อร่อยดีนะเนี่ย
ขอชิมหน่อย
อร่อยว่ะเพราะว่าเขาใส่เกลือไปนิดนึงแล้วก็ใส่กระเทียมหอมกระเทียมด้วยกระเทียมเจียวเมื่อกี้เนี้ย
อืม เฮ้ย อันนี้มันดีนะ
อืม
มื้อเช้าเนาะ
เป็นมีประโยชน์ด้วยไง
แล้วหอมกระเทียม
กินแทนข้าวเลยไง
กินเหมือนอะไรอ่ะ มันหอมกระเทียมดีเนาะ
อร่อยอร่อย
แล้วก็มีความเค็มนิดนึง โอเค คลิปนี้ถือว่าผ่านนะคะ แล้วก็ไข่ก็เยิ้ม
อร่อยด้วย
อร่อยด้วย โอเค ปิดคลิป <laughs> บ๊ายบายค่ะ คราวหน้าถ้ามีคลิปอะไรหรือว่าอยากให้ทำคลิปอะไรค่ะ ก็บอกกันได้นะ วันนี้ไปแล้วถือว่าคลิปนี้ สำเร็จ
บ๊ายบายครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับเดี๋ยวเอาอะไรอะไรมาโชว์หน่อย
จ้า
ในคลิปถัดไปนะบ๊ายบายวันนี้